ทางสทนชเองก็รับมอบหมายจากท่านพลเอกประวิตรนะครับให้มาติดตาม แนวทางการพัฒนาแก้มลิงทุ่งหินของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับซึ่งจะเห็นว่าการพัฒนาต่างๆนะครับจะต้องรวมกันทุกหน่วย หารือคุยกันเพื่อจะกำหนดเป็นเป้าหมายรวมให้ได้ซึ่งณขณะนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงทางด้านสิ่งแวดล้อมและประปาเอง กรมชลประทานด้วยกำลังวางแผนขึ้นมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะเนื่องจากสทนชเองกำลังจะทำแผนหลักนะครับโดยการศึกษา เอส พี เอ ในลุ่มน้ำในเพชรบุรีประจวบนะรวมถึงที่นี่ด้วยนะครับก็เลยเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับว่า เราจะเอาโครงการทุ่งหินนะครับมาเป็นต้นแบบในการที่จะบูรณาการพัฒนาทุ่งหินเพื่อวัตถุประสงค์ที่หลากหลายโดยเฉพาะยิ่งการดูแลเรื่องของคุณภาพน้ำการใช้ประโยชน์จากน้ำแล้วก็การดูแลเรื่องของป่าชายเลนด้วยพร้อมกับใช้ประโยชน์จากน้ำในเรื่องของการอุปโภคบริโภคซึ่งมั่นใจอยู่ครับว่าหากว่าเรามีการร่วมมือกันทุกๆหน่วยราชการขจัดเรื่องสิ่งที่เป็น ขวางทางระหว่างระเบียบราชการต่างๆขึ้นมาแล้วปั๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสนอโครงการต่างๆเหล่านี้นะครับ เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ ก็หมายมั่นปั้นมือนะครับมีเป้าหมายว่า ต่อจากนี้อีก สองถึงสาม เดือนเราพยายามที่เขียนโครงการเหล่านี้นะครับด้วยความพยายามของของทุกภาคส่วนรวมถึงพื้นที่นะครับผู้ใหญ่บ้านด้วยเพื่อจะให้โครงการนี้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่พื้นที่ต้องการนะครับแล้วก็เราจะประสานทุกๆหน่วยนะครับเพื่อจะทำเป็นโครงการนำร่องให้กับพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อความยั่งยืนในอนาคตครับ
โครงการนี้เข้ามาช่วยน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนนี้ทางเราก็ลำบากมากในการใช้ชีวิตของประจำวันในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคก็ต้องไปเอามาจากเพชรบุรีนะครับ ส่วนน้ำบริโภคก็ต้องซื้อจากประปามานะครับ เพราะว่าไม่มีแหล่งน้ำตรงนี้ ปัจจุบันนี้ก็คือได้ผลักดันให้เป็นโครงการที่ว่าจะเก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคครับ แต่ผมก็เริ่มจัดตั้งกลุ่มแล้วนะครับ เพราะว่ากลุ่มใช้ผู้ใช้น้ำของหมู่สามบ้านต้นลำแผนนะครับ เพื่อจะได้นำแนวทางไปว่าในการพัฒนาของอ่างเก็บน้ำแก้มลิง เพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดต่อไปนะครับ